สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานรุ่งทวีทรัพย์ ทีมงานรถแบ็คโฮรถหกล้อคุณภาพ จากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับในคลิปที่แล้วเราดู บรรยากาศที่ ที่เทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ข้างในกันสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหอยู่กันพร้อมเลย
ยังไม่ได้ปิดหน้าเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ปิดหน้าเลย
โอ้ไม่ต้องปิดแล้วครับเปิดเผยเลยครับ
เดี๋ยวโทรตามเดี๋ยวโทรตามพี่ไก่มาก่อน
บอ
เดี๋ยวให้พี่ไก่มา
อ่ะทำไมวันนี้มีแค่สี่สาว
แล้วไปกินข้าวนี่ไง
อีกสามไปกินข้าวใช่ไหม
จ้ะ สองนมกลับบ้าน
สองหนุ่มกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องรีบก็ได้เย็นใจเย็นก็ได้
กินแล้ว
สาวเฟิร์น
ปิดแมสก่อนปิดสีส้ม
อ่ะแล้วกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
กินแล้วค่ะ
เรียบร้อย
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับ กินข้าวได้บ่เสีย
ครับพอดีนึกว่ารถมาเก็บเงินครับคุณ มาจะวิ่งกันแล้ว
บ่
ใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูบ่อดินกันก่อน บ่อดินกำลังมันเลยครับ นี่คือบรรยากาศ โอ้โห น้ำเต็มเลยครับ ซีกหนึ่งนี่รู้สึกว่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ซีกขวามือของเรา ซีกซ้ายนี่กำลังขุดกลับมาครับ ทางวิ่ง ลักษณะทางวิ่งก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะ โหดโหด โอ้โหโอ้โห โอ้โห ออกมายังโหดเลยครับ รุ่งทวีทรัพย์เบอร์สิบ หกล้อดำฟูโซ่ ทางเนืดๆทางเป็นคลื่นครับ สองวันที่ไม่ได้มา ร่องรอยมี ฝนตกนะครับมีน้ำเฉอะแฉะ แต่ว่าทีมงานนี้ก็ ไม่มีความย่อท้อครับ สุดยอดทีมงานคุณภาพ ชื่อนี้จำไว้ให้ดี รุ่งทวีทรัพย์ คันนี้ฮีโน่เมก้านะครับเบอร์สาม ถอยเข้าไปใส่ดิน รถแบ็คโฮโกเบโก้ เอช เค สองร้อย ตอนนี้ตกแต่งคันคูออกมาด้วยนะครับวางดิน วางดินออกมาด้วยตักใส่ดำออกมาด้วย ก็คือจบในรอบเดียวนะครับเดินรอบเดียวจบเลย งานนี้ คนขับแมคโครฝีมือครับ ระดับปรมาจารย์เลย นี่แหละครับสาเหตุที่ มันโยกเมื่อสักครู่นี้ ดูทางสิครับ แต่ไม่ต้องห่วง ทีมงาน รุ่งทวีทรัพย์นี่กำลังใจเยอะแยะ ล้นเลยครับ วันนี้เราต้องยืนห่างๆก่อน วันนั้นเรายืนแล้ว ดินโคลนถล่ม เกือบตายครับตี๋เล็กอยู่ที่บ่อนี้แหละ เปิดหน้าท้าชนครับ สำหรับฮีโน่เมก้าวันนี้ จะเป็นสระขนาด สามพันห้าร้อย คิว นะครับ บ่อนี้ จะเป็นยาว สี่เหลี่ยมพื้นผ้า ลักษณะยาวเลยครับ ความยาวเนี่ย โดยประมาณนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรครับ ความยาวของสระลูกนี้ รถเปล่าครับ ดินค่อนข้างดีครับ ขุดมานี่ไม่แข็งเลย ก็อาจจะมีเจออยู่บางจุดนะครับ ที่จะเจอจุดดินแข็ง รอบนั้น รอบที่ดินถล่มนี่ ขุดทีไฟแลบเลยครับ เจอดินแข็งเข้าไป โอ้ โอ้ เอียงแล้วเอียงแล้ว สงสัยต้องตามรถไถแล้วครับ เอียงลักษณะนี้ อาจจะ มีเหตุการณ์ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ น้ำหนักจะถูกถ่ายมาที่ ฝั่งขวา นะครับด้าน ด้านเดียวของ รถบรรทุก เบอร์สี่ครับรุ่งทวีทรัพย์ เป็นอีซูเดก้า หน้าเงา ชุดแต่ง ชุดแต่งด้านหน้านี่ เงาวิ่งเลย ที่นี่บ่อโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ บ้านเกต ตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโครงการของเฟส นะครับเฟสสองเฟสแรกนั้นจบไปแล้ว นี่คือเฟสสอง เฟสสองนี่ไม่แน่ใจนะครับก็น่าจะประมาณ อ่าหกเจ็ดบ่อ หลายๆท่านนะครับเกษตรกรเนี่ยพึงพอใจ ความลึกนะครับ อยู่ที่ระดับไม่ต่ำกว่าสามเมตรครับ ความกว้างของสระ ประมาณนะครับประมาณ ประมาณสิบเมตร หรือว่าอาจจะไม่ถึงนะครับ ตักมาแต่งมา ขุดใส่ดำมา นี่คือขากลับก็ ขุดกลับ นะครับ ตกแต่งไปด้วย ก็คือจบในรอบเดียว นี่ครับ ผลงาน ฝั่งนี้คือเสร็จแล้วนะครับจบแล้ว ที่ขุดขุดขุดมา สวยงามเลยครับ ต้องบอกเลยว่าฝีมือระดับปรมาจารย์ นี่น้ำซึมออกแล้ว รถไถมาแล้วครับฝั่งนู้น ป๋าทำทางก่อนครับ โอ้เจอหินแล้วครับ ก้อนเบ้อเร่อเลย โอ้โห ถอยยาวไป รถเปล่าก็มาจอดรอ รถไถก็ทำถนน สุดยอด ทีมงานคุณภาพ อากาศร้อนแล้วขอตัวพักก่อนละครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับทีมงานรุ่งทวีทรัพย์ จากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ